She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน จะเห็นว่าวันนี้แพทมีความสุขมากเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ในที่สุด collection ใหม่ของ brand แพทเองนะคะ Where is Napat ได้คลอดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอเสียงตบมือค่ะ ดังมาก <laughs> สามารถไปตามได้ใน IG นะคะ @whereisnapat นะคะ โดย collection ใหม่เนี้ยจะเป็นสไตล์ easy wear นะคะ เพื่อนทุกคนสามารถใส่ได้ทุกโอกาสเลยจริงๆ มีความสบายกระฉับกระเฉงนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยใส่แบบทั้งวันอยู่บ้านก็ได้หรือไปเที่ยวก็ได้ ถ้าเกิดไปเที่ยวแค่เอาเสื้อคลุมมาคลุมจบค่ะ ง่ายๆเลย เป็นสิ่งที่มันต้องมีอ่ะ must have อีกแล้วมาจากคลิปที่แล้ว <laughs> จะเห็นว่านะคะ อันเนี้ยคือไม่ได้ใส่บาร์นะ แต่ว่ามันมีความหนาแล้วก็แบบมีความแบบกระชับมากๆเลย เข้าทรงทำให้เราแบบอย่างปกติถ้าเกิดเราใส่แบบเสื้อกล้ามอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มันจะมีเนื้อตรงเนี้ยออกมาทำให้เราแบบอ้วนอะเสื้อเนี้ยแพทเป็นคนออกแบบเอง เพราะเรามีปัญหาด้านนี้จริงๆ ปกติเป็นคนแขนใหญ่นะ แต่คือพอมันใส่รุ่นเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าโอเค แขนเราก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็เซตนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับกางเกง นี่ คือแบบ ไม่ต้องอะไรเลยอะได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะ ราคาน่ารักมาก promotion แรงมากทุกคนต้องไปเช็คนะคะ ที่ IG w h e r e isnapat นะคะ เพราะว่า ทำด้วยใจจริงๆ ด้วยใจรักนะคะ <laughs> เหนื่อยมากๆ แล้วก็หวังว่าจะได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากทุกคนนะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วเนาะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้ายังไงสามารถคอมเมนต์ได้ทุกอย่างเลยนะคะแพทรับฟังทุกคนเลย ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะคะสำหรับการรับชมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight.